สงกรานต์ปีนี้นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต้องเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นการฝึกซ้อมแบบปิดนะครับบุคคลภายนอกห้ามเข้าและบุคคลภายในห้ามออกไปไหนนะครับแอดมินว่ารอบนี้ปิดค่อนข้างแน่นเปรี้ยนะครับไม่ให้โควิดเข้ามาย่างกรายได้อีกหนึ่งข่าวนะครับตอนนี้บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เข้าแคมป์ฝึกซ้อมแล้วนะนี่นะครับกำลังถือกระเป๋าเดินเข้าแคมป์เลยนะครับผมแล้ววันนี้แอดมินมีอะไรมาฝากทุกคนก็ต้องมีสิครับวันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ก็เล่นยังไงล่ะก็เล่นกันเองนี่แหละสาดกันเองก็ได้ความสุขเหมือนกันนะครับไปดูบรรยากาศน่ารักน่ารักในการเล่นสงกรานต์ของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเพียวอัจฉราพรคงยศปิยนุชแป้นน้อยและก็วิภาวี ศรีทองสามสี่พี่น้องนะครับไปดูกันเลย
หรือว่าอะไร ได้หมดอ่ะ น้ำเย็น น้ำเย็น ยังไม่เห็นเดินเลย